อ้าวสวัสดีครับพ่อใหญ่โอ้คือเขาท่าเนี่ยครับ เป็นรถเข่าเกียร์แบบว่านั่งทั้งหน้าจังสี่เลยบ่ครับเนี่ย โอ้เฮ็ดมานานแล้วบ่ครับนี่รถแนวเนี่ย
แล้วครับ
บ่ โอ้มันเท่ดีเนาะทั้งหน้านี่นี่ก็เฮ็ดเป็นเอาเอารถมอเตอร์ไซค์บ่ครับมาใส่นี่
ครับ
โอ้บานนี่มองนี่นี่ก็จับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลย บานนี่ก็มองหันก็เฮ็ดเข้าเกียร์บ่ครับบานนี่
ได้ครับ
มองนี่เฮ็ดเข้าเกียร์บ่ครับบานนี่
เกียร์ไงนี่ครับ
โอ้เกียร์ฝั่งนี่บ่เวลาเอาเข้าเกียร์นี่อยู่ฝั่งนี่ฝั่งนั้นมันหยังครับตัวนั้น
นี่เลยครับ
โอ้เบรก โอ้เขาท่าเนาะครับเนาะเฮ็ดได้จักปีแล้วครับเนี่ย
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วบ่ครับนี่ไปได้ความคิดนี่มาจากทางไหนครับเนี่ยเฮ็ดเนี่ย
ได้ครับ
เฮ็ดเองเลยบ่เนี่ยคิดเองเลย โอ้สุดยอดมากเลยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เพิ่นเข้าเกียร์แลนให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับบาดนี่
จากไหนเนาะครับ
อ่ะ อ่า Sisaket Channel ครับ YouTube Sisaket Channel แมนครับแมนครับ Sisaket Channel ครับเอ้าพี่น้องว่าอยู่บ้านไหนก่อนครับเดี๋ยวถามบ้านก่อน
บ้านตะกวนครับ
บ้านตะกวนบ่ตำบลหยังครับ
ตำบลพิงพวยครับ
โอ้อำเภอศรีรัตนะบ่ครับเนี่ยอ๋อบ้านตากบ้านตะกวน
บ้านตระกวน
บ้านตระกวนตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะเพิ่นออกหัวคิดเองเลยนะครับพี่น้องครับเอ้าเขาเกียร์แล้วนี่ผมเบิ่งได้บ้านนี่
อยู่นี่ครับอยู่ไอ้บุญเหลือโคกหนองนาครับ
โอ้บ่เฮ็ดโคกหนองนาอยู่นี่นี่บ่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับอ้าวไปแล้วครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับครับขอบคุณครับ อ้าวนั่นแหละครับการเขาเกียร์ก็ไปแล้วครับเอาขอบคุณครับครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้คุณผู้ชมครับโอ้เท่มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นสิไปให้ไปหน้าเพิ่นนะครับพี่น้องครับก็เลยจอดคุยกับเพิ่น โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับความคิดของเพิ่นนะครับ อ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับบานนี่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ